สถิตนะคะในส่วนของธรรมชาติของไฟฟ้าสถิตจะมีอยู่2ส่วนคืออะไรปัญหาไอ้คำถามแล้วก็อะไรแล้วก็โจทย์เพราะฉะนั้นเรามาลุยคำถามอยู่หน้าที่เท่าไหร่ในชีต16ค่ะเปิดเลยค่ะ16เปิดเลยนักเรียนจดในชีตได้ไหม จัดการเลยค่ะเขาบอกว่าในเงื่อนไขขอ งั้นก็ไม่ต้องลอกโจทย์ไม่ต้องอะไรอ่ะโอเคเลยค่ะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าในข้อที่1ในข้อที่1เขานำอะไรนำแท่งแก้วถูกับใครคะ ถูกับผ้าไหมเนี่ยแท่งแก้วถูกับผ้าไหม แอบเปิดไปดูตารางแท่งแก้วคือหมายเลขอะไร หมายเลข1ผ้าไหมหมายเลขอะไร หมายเลข6ถ้าลำดับที่1กับลำดับที่6ถูกันอะไรเป็นประจุบวก อะไรเป็นประจุเอาไมค์มาด้วยอะไรเป็นประจุบวกแท่งแก้วและอะไรเป็นประจุลบ ผ้าไหมเพราะฉะนั้นแท่งแก้วเป็นบวกผ้าไหมเป็นลบนี่คือคู่แรกเนื้อเรียนจดไว้ก่อนแอบทด นะคะคู่แรกส่วนถัดไปค่ะในคู่ที่2ทันไหมคะลูก เพราะฉะนั้นในคู่ที่2เขาเล่นใครกับใคร แท่ง PVC กับใครคะกับผ้าสักหลาดแอบเปิดย้อนไปนิดนึง PVC คือหมายเลขใด9ก็คือ polychloride อะไรของเราใช่ไหมแล้วผ้าสักหลาดหมายเลขอะไร หมายเลข5แสดงว่ามี9มี5มี9มี5อะไรคือประจุบวก5คือเลขน้อยเนาะเลขมากเป็นประจุ ประจุลบนี่คือคู่2คู่ของเราและเมื่อแขวนแท่ง อะไรบ้างล่ะที่เรียกว่าแท่ง แท่งแก้วเป็นแท่งไหม แท่ง PVC เป็นแท่งไหม เขาบอกว่านี่ไงแขวนแท่งทั้งสองแสดงว่าเขานำอันดับแรกเลยนำแท่งแก้วมา นี่โหลดไว้เป็นแท่งแก้วอีกอันแขวนแท่งอะไร แท่งเขาเรียกแท่ง PVC นะคะแท่ง PVC นี่ค่ะก็จะเป็นตัวนี้ PVC เพราะฉะนั้นนี่คือทำการแขวนตามที่เขาต้องการแล้ว นะคะตามที่เขาต้องการ แล้วเขาบอกว่าเมื่อแขวนแล้วเกิดอะไรเกิดขึ้น เขาบอกว่าเมื่อแขวนแท่งทั้งสองใกล้กันใกล้กันแป๊บหนึ่งแท่งแก้วเป็นประจุอะไรลูก บวกแล้ว PVC เป็นประจุอะไร ประจุลบ บวกกับลบเมื่อเข้าใกล้กันเกิดแรงอะไร แรงดูดเพราะฉะนั้นเขาถามว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นอ้าวจะเกิดค่ะก็คือ แรงดูด เพราะอะไร เพราะอะไรมีสองคำถามค่ะเพราะฉะนั้นแรงดูดแน่นอนเพราะอะไรล่ะคะก็เพราะ แท่งแก้ว เป็นประจุอะไร ประจุบวกแท่ง PVC เป็นประจุลบ เมื่อเข้าใกล้กันก็จะเกิดแรงดูดกันเนื่องจากอะไรนะ ขั้ว ต่างกัน นะคะหรือหนูจะบอกให้ว่าเพราะ ขั้วต่างกันเท่านั้นค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบเราก็จะได้เลยว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นเกิดแรงดูดเพราะอะไรเพราะขั้วต่างกันจะตอบแค่นี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าหนูอยากจะอธิบายก็ลองดูว่าจะอธิบายอย่างไร นะคะ ถัดไปค่ะในข้อที่2ข้อที่2บอกว่าเขาต้องการอะไร จงบอกลักษณะ ฉนวน นะคะแล้วก็อะไรคะแล้วก็ตัวนำฉนวนมันเป็นยังไงอะ ยอมให้ไฟฟ้าผ่านไหม
ยอ
ไม่ยอมแล้วตัวนำอะ
ยอ
นายลืมตาโตๆ เขาบอกว่า ถ้าเป็นตัวนำจะยอมให้ไฟฟ้าผ่าน เพราะฉะนั้นเขามองหัวข้อทั้ง4หัวข้อหัวข้อที่1คืออะไร การเคลื่อนที่ของประจุอิสระอิเล็กตรอน หัวข้อที่2คืออะไรความแตกต่างของตัวนำและฉนวนหัวข้อที่3คืออะไรวิธีการทำให้เกิดประจุและอันที่4คืออะไรตัวอย่างเพราะฉะนั้นฉนวนยอมให้ ประจุอิสระหรืออิเล็กตรอนเคลื่อนไหมเคลื่อนที่ไหม ไม่ค่ะเราก็บอกว่าไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ไม่สามารถ เคลื่อนที่ได้ นะคะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ อย่างนี้ อ้าวแล้วตัวนำนะคะเคลื่อนที่ได้ไหม เราก็บอกว่าเคลื่อนที่ได้ คือเขาต้องการหาความแตกต่างระหว่างฉนวนแล้วก็ตัวนำ ถัดไปค่ะข้อที่2เงื่อนไขที่2ความแตกต่างของตัวนำและฉนวน ความแตกต่าง ของตัวนำและฉนวน เพราะฉะนั้นถ้าฉนวนความแตกต่างเลยฉนวนเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขคือทุกอย่างต่ำหมด นะคะในข้อมูลการนำไฟฟ้าก็ต่ำ นะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่เขียนสั้นๆเราอาจจะเขียนว่าการนำไฟฟ้าก็ได้การนำไฟฟ้าต่ำนะคะนักเรียนเขียนไปก่อนเลยค่ะการนำไฟฟ้าต่ำ แล้วถ้าฉนวนอ่ะ ก็นำไฟฟ้าได้ดีหรือสูงค่ะ นำไฟฟ้าสูงอาจจะวงเล็บไว้ว่าได้ดีค่ะ ก็ได้ นะคะ ถัดไปต่อ นักเรียนจะเขียนในชีทด้วยดินสอนักเรียนเขียนได้เลยนะคะจะได้ไม่เป๊ะปะเขียนด้วยดินสอยังลบได้เลยเขียนเขาบอกว่าถัดไปข้อที่3วิธีการทำให้เกิดประจุ ถ้าฉนวนวิธีง่ายๆเลยคือแค่ขัดถูก็เกิดแล้วค่ะ แค่การขัดถูก็เกิดแล้ว นะคะเพราะว่าเราเอาลูกโป่งมาถูกับผมลูกโป่งเป็นอะไรก็เป็นฉนวนผมก็เป็นอะไร เป็นฉนวนนะคะอ่ะแล้วตัวนำล่ะตัวนำก็ใช้วิธีนี้ค่ะก็คือการเหนี่ยวนำ ไฟฟ้า เป็นการเหนี่ยวนำไฟฟ้า นะคะนักเรียนจดไปเลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะได้ส่งชีตกันถัดไปค่ะฉนวนตัวอย่างเป็นอะไรบ้างล่ะ ตัวอย่างเป็นอะไรบ้างฉนวน อ่ะเพื่อนบอกไม้จัดการเลยค่ะไม้ค่ะ มีอะไรอีก อ่ะเพื่อนบอกแก้วค่ะมีอะไรอีกสักอย่างหนึ่ง อ่ะเพื่อนบอกว่ายาง นะคะแก้วไม้แก้วยางค่ะ ตัวนำล่ะคะ อ่ะเพื่อนบอกว่าขอเหล็กค่ะ ถัดไป โลหะ อ่ะเพื่อนบอกว่าคอทองแดงค่ะ ถ้าโลหะปุ๊บไม่สามารถตอบอะไรได้อีกแล้วอ่ะมีอะไรอีก อ่ะเงินค่ะนะคะเงินค่ะน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือในส่วนของใครคะในส่วนของข้อมูลที่มองความแตกต่างระหว่างฉนวนกับตัวนำนะคะฉนวนกับตัวนำถัดไปต่อค่ะขอในข้อที่เท่าไหร่ ข้อที่3ลืมกันหรือยังข้อที่3เนี่ยถ้าต้องการให้อิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะ อิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะมีประจุบวก ผลลัพธ์นะคะอันนี้คือผลลัพธ์ ต้องการประจุอะไร ประจุบวกโดยการเหนี่ยวนำต้องทำอย่างไรเปิดสมุดกันเต็มเลยค่ะเปิดได้เลยจ้ะเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่เปิดก็มานี่เลยค่ะนี่เลยจานโลหะ นะคะแล้วก็ถ้าต้องการบวกต้องนำอะไรมา นำลบมาค่ะเพราะฉะนั้นครูขอประจุลบสองประจุแล้วกันเอาว่าง่ายดีนะคะเพราะฉะนั้นลบต้องดูดใครขึ้นมา ดูดบวกทำให้ใครห่างออกไป ทำให้ลบห่างออกไปแสดงว่านี่คือวิธีเริ่มต้นคือวิธีที่1นะคะนักเรียนก็บอกว่านำวัตถุ มา เข้าใกล้มาเข้าใกล้ นำวัตถุมาเข้าใกล้ กรณีที่2มาทำอะไรคะลูก เอา อะไรคะ ทำการต่อสายดินค่ะจำได้ไหมทำการต่อสายดิน นะคะนี่คือกรณีที่2ก็คือต่อ สายดินหรือว่าง่ายๆก็คืออะไรคะนำนิ้วมาแตะใช่ไหม นำนิ้วมาแตะนะคะทำการต่อสายดินนะคะ1นี่เลยก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ อ่ะทำการต่อสายดินพอต่อสายดินปุ๊บอ้าวกรณีนี้ประจุลบจะเคลื่อนที่ไปไหนคะลูก วิ่งลงดินใช่ไหมเพราะประจุลบมันถูกการผลักไว้อยู่มันก็จะวิ่งลงดิน นะคะถัดไปค่ะในกรณีที่เท่าไหร่ ในกรณีที่3ในกรณีที่3ทำยังไง ใช่ค่ะก็คือนำสายดินออกนะคะนำสายดินออกเราก็ยังดูด ประจุบวกไว้อยู่ นะคะนี่ก็คือนำสายดินออก นำสายดินออกหรือนำนิ้วออกไปก็ได้ค่ะ นำนิ้ว ที่ แตะออกก็ได้ นะคะถัดไปแล้วกรณีที่4นะคะ เอาวัตถุใช่ค่ะนำวัตถุออกเพราะฉะนั้นวัตถุออกไปแล้วอย่างนั้นอิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะนี้ก็จะมีประจุเป็น บวกแล้วค่ะนี่ก็คือกรณีที่4คือนำวัตถุ ออก เพราะฉะนั้นก็จะได้ในตระกูลของข้อที่3และก็คือต้องการให้อิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะนี้มีประจุเป็นอะไรมีประจุเป็นบวกนะคะมีประจุเป็นบวกอ่ะถัดไป นี่ก็คือในข้อที่3ของเรา นะคะอย่างนั้นทันไหมเอ่ย วาดเลยค่ะดินสอวาดปึ๊บๆไปเลยเขียนปึ๊บๆไปเลยนะคะ ทันเนาะ ขอค่ะข้อที่4เขาบอกว่าข้อที่4นะคะถ้าต้องการให้วัตถุที่มีประจุ เป็นสภาพกลางทางไฟฟ้า เป็นสภาพกลางทางไฟฟ้าจะทำยังไง คือจากที่มันมีประจุอะเนี่ยเราดูสิดูกรณีที่3ก็ได้ กรณีที่2ก็ได้เนี่ยตรงนี้มีประจุไหม นี่มีประจุไหม แต่ต้องการทำให้เป็นกลางไฟฟ้านี่ไงผลสุดท้ายเป็นกลางไฟฟ้าแล้ว ทำอะไรเกิดขึ้นอ่ะ ต่อสายดินค่ะ ก็คือ ต้องทำอย่างไรก็จะตอบแค่ว่าต่อ สายดินเท่านั้นค่ะ หรือถ้าไม่ต่อสายดินก็คือทำอะไร นำ นิ้วแตะค่ะ หนูจดด้วยนะ ถัดไปค่ะ นำนิ้วมาแตะแค่นี้ ถัดไปมีอีกไหม ขอค่ะ แบบฝึกหัดที่ 13.1 นะคะแบบฝึกหัดที่ 13.1 เรามาลุยกันเลยเดี๋ยวจะได้เผื่อจะได้ขึ้นเรื่องใหม่ เขาบอกว่าในแบบฝึกหัดที่ 13.1 นี่ เขาบอกว่าก็มองเงื่อนไข เรามาดูค่ะเราเรียนแค่นี้แหละจะถามอะไรได้บ้างเขาบอกว่า กรณีข้อที่1มี A มี B มี C นึกนะมี A มี B มี C แล้วเป็นแผ่นวัตถุ3ชนิด เป็นแผ่นวัตถุ3ชนิดโดยที่ เกิดการขัดสี คือทำให้มีประจุโดยการขัดสีธรรมดาก็ขัดถูธรรมดา แล้วได้ผลดังนี้ ได้ผลดังนี้ มองคู่แรก A B ทำไมกัน ดูดกัน ดูดกันขั้วต้องเป็นไง ขั้วต่างนะคะขั้วต่าง A B ขั้วต่างนะแล้ว A C อ่ะ AC ผลักกัน ขั้วต้องเป็นไง ขั้วต้องเหมือนเพราะฉะนั้นครูขอก่อนเลยครูไม่วาดเยอะวาดแค่นี้ A B C วาด A B C เสร็จแล้วเขาบอกว่า A กับ B ต้องประจุต่าง ใช่ไหม A กับ B ต้องประจุต่างอย่างนั้นครูติ้งต่างให้ A เป็นบวกไว้ก่อนเลย เราไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรได้บ้างอย่างนั้นครูขอ A เป็นบวก B จะเป็นอะไร ทำไมถึงเป็นลบอ่ะ มันต่างกันอ่ะแล้ว C อ่ะ ทำไม C เป็นบวกอ่ะ A กับ C ต้องเหมือนอ้าวแล้วถ้าเขาไม่ให้กรณีนี้ล่ะหมายความว่าอะไรอะครูแอนหมายความว่าถ้าเขาให้ตัวเริ่มต้น ว่า A B C ให้ A เป็นลบ ให้ A เป็นลบ อย่างนั้น B ต้องเป็นอะไร C เป็นอะไร ลบค่ะ แค่นั้นเอง อ้าวเพราะฉะนั้นป่ะอันนี้คือที่ทดไว้นะ นี่คือที่ทดไว้ ยังไม่ได้ถามอะไรเลยนี่คือเราเขาเรียกนะวิเคราะห์เนาะแล้วเขาบอกว่าข้อความใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องนี่คือคำถามนะคะ ข้อความใดไม่ถูกต้องแสดงว่าเรายังไม่เจอข้อความอะไรเลย อย่างนั้นหนูดูไว้นะ ขอค่ะในกรณีที่1กไก่ A และ C มีประจุบวก ลองดูซิใช่ป่ะ และ B ประจุลบ อ๋อข้อนี้ถูกหรือผิด ถูกค่ะ นะคะนักเรียนตรวจสอบจากรูปที่ครูมีให้เลย ขอค่ะถัดไป ขอไข่ ครูเราเว้นที่ไว้เยอะมาก ขอไข่ค่ะ A และ B มีประจุลบ A และ B มีประจุลบ
มี
ทำไมถึงผิดอ่ะ
อ๋อมันดู
ใช่เพราะขั้วมันต้องทำไมต่าง
ต่าง
อย่างนั้นก็คือไม่ถูกตั้งแต่ข้อความนี้แหละนะคะไม่ถูกต้อง ไม่ต้องไปอ่านข้อความอื่นแล้วค่ะ ตอบแค่นี้แหละถัดไปค่ะข้อคอควาย A และ C เป็นประจุลบ มีโอกาสไหม
มี
B เป็นบวก
ถูก
ก็ถูกเลยค่ะอย่างนั้น confirm เลยว่าถูกต้องค่ะ นะคะ ถัดไปต่อยังไม่หมดถัดไปต่อข้ององู ข้ององูบอกว่า B และ C มีประจุลบ
ผิด
ทำไมอ่ะ B กับ C ต้องมีประจุที่ไม่กัน
ค่ะ
อย่างนั้นไม่ใช่แล้วข้อนี้ก็ ไม่ ถูกต้อง เด็กๆคะตรงนี้เป็นส่วนข้อสอบโอเน็ต เงื่อนไขในข้อใดถูกต้องถูกต้องกี่เงื่อนไข แสดงว่าไปดูกอไก่ถูกไหม งั้นกอไก่ถูกก็ตอบคอควายถูกไหม
ถูก
แสดงว่ามีถูกกี่เงื่อนไข
สอง
สองเงื่อนไขแสดงว่าเราก็ต้องรู้ทั้งกอไก่ขอไข่คอควายงองูถึงจะไปตอบได้ ถ้าไม่รู้ตอบได้ไหม
ยา
อย่างนั้นต้องแม่นค่ะขอข้อหนึ่งขอสักคะแนนหนึ่งไปต่อค่ะ ขอในข้อที่ สองข้อที่สองบอกว่าอะไรบอกว่าถ้าลูกพิษมีจำนวนกี่ลูก
สาม
ลูกพิษ3ลูกนะลูกพิษ3ลูกอย่างนั้นเล่นไว้ก่อนนะลูกพิษลูกที่1ลูกพิษลูกที่2ลูกพิษลูกที่3อ่ะเราไม่รู้อ่ะจะว่ายังไงนะคะ1 2 3แอบทดไว้ก่อน เมื่อทดลองนำลูกพิษเข้าใกล้กันทีละคู่อย่างนั้นก็หมายความว่า ลูกพิษที่1ต้องเข้าใกล้ลูกพิษที่อะไหร
สอง
ลูกพิษที่2ต้องมี3มาเข้าใกล้ เอาใหม่นะเข้าใกล้กันทีละคู่หมายความว่า1ต้องมี2เข้าใกล้เสร็จแล้วออก เสร็จแล้วออกแล้วก็มี3เข้าใกล้แล้วออกใช่ไหมปรากฏว่าแรงกระทำระหว่างลูกพิษทั้ง3คู่ เป็นแรงดึงดูด เป็นแรงดึงดูด แรงดึงดูดนะคะ ประจุบนลูกพิษแต่ละลูกจะเป็นประจุใด เป็นแรงดึงดูดนะคะหมายความว่าเอามา ลูกที่1มีใครเข้าใกล้
สอง
มีลูกที่2เข้าใกล้ว่าที่ใหญ่แป๊บหนึ่ง ว่าเล็กหนูดูไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นอ่ะลูกที่1มา ลูกที่1เขาบอกไหมว่าเป็นประจุอะไร
ไม่ออก
ไม่ได้บอกอย่างนั้นครูขอไว้ว่าลูกที่1ลูกที่2รู้ไหมเป็นประจุอะไร
ไม่
ไม่รู้ แล้วลูกที่1กับ2ทำได้แค่เพียง เข้าใกล้กัน เข้าใกล้กันแต่เขาบอกว่า1กับ2ทำอะไรกันอะ ดูดกัน แสดงว่าถ้าดูดกันปุ๊บ หมายความว่า ต้องเป็นประจุอะไรสักอย่างนึงอะ อ่ะอย่างนั้นวางไว้ก่อนก็ไม่รู้เนาะอันนี้เข้าใกล้กันอีกครูแอนไม่ guideline สักที เข้าใกล้กันอีกลูกที่สามอย่างนั้นครูขอเข้าใกล้กันหมดเลย ทำไมถึงจะดูดกันได้อะ ต่างกันอย่างนั้นอันหนึ่งเป็นอะไร
บวก
สองเป็นอะไร
ลบ
สองเป็นลบ แล้วสามอ่ะ
บวก
ใช่ลูกที่สองต้องมีประจุอีกอันนึง แล้วก็ค่อยมาลบ อ่ะมาดูใหม่เด็กๆคะเขาบอกว่าอะไร ตอนนี้ครูให้บวกเป็นประจุอะไร บวกเป็นประจุอะไรเอ๊ะข้อหนึ่งกรณีที่หนึ่งหนึ่งเป็นประจุอะไร
บวก
หนึ่งเป็นบวกสองอ่ะ จะต้องเป็นลบ แต่ถ้าลบปุ๊บอันนี้ก็เป็นอะไร แป๊บนึงถ้าเป็นบวกบวกกับอันนี้ก็ต้องทำไม ผลักกันไม่ได้ แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องมีประจุอีกหนึ่งอันคือประจุ บวกแล้วก็ ลบ ครูถาม หนึ่งดูดสองได้ไหม ได้หนึ่งกับสองดูด เพราะ บวกกับลบ บวกกับลบแสดงว่ากรณีที่ผ่าน ต้องทดสอบทีละอันนะแล้ว สองกับสามสองเป็นอะไร สองเป็นบวก สามเป็นอะไร ดูดไหม หนึ่งกับสามนะคะ
หนึ่งบวก
หนึ่งเป็นอะไร สองเป็นอะไรเอ้ยสามเป็นอะไร สามเป็นลบดูดไม่ดูด ครบไหม แล้วสรุปต้องครบสามคู่นะนี่ครบสามคู่ไหม ครบสามคู่แล้วครูถามว่าหนึ่งเป็นประจุอะไร หนึ่ง confirm เป็นบวก สอง confirm เป็นอะไร
กลาง
เป็นกลางค่ะเพราะมีบวกกับลบทำไมกัน เท่ากันสามเป็นอะไร
เป็นลบ
เป็นลบแหวนหนูไม่เอาหนูไม่อยากได้แบบนี้ ครูเอาใหม่ ถ้าครูเริ่มต้นหนึ่งเป็นลบ สองเป็นอะไร สองต้องเป็นบวกบวกเสร็จต้องเป็น ลบเสร็จต้องเป็น หมายความว่าถ้าครูให้ประจุที่หนึ่งเป็นลบ ลูกที่สองต้องเป็นอะไร เป็นกลางลูกที่สามเป็นอะไร แสดงว่าตอบได้กี่เงื่อนไข สองเงื่อนไข สองเงื่อนไข แต่ต้องตามนี้นะคะ ต้องตามนี้หมายความว่าอะไรต้องเป็นไปตามลำดับแบบนี้ด้วย เพราะเขาต้องอยู่ใกล้กันทั้งหมดกี่คู่ สามคู่ นะคะสามคู่ อ่ะ ลองดูซิทำได้ไหม มันไม่ยากแต่มันต้องลองทำ นะคะ ถัดไป ขอในข้อที่3ข้อที่3ข้อที่3บอกว่าอะไร เมื่อนำวัตถุ A อันไหนคือวัตถุ A ตัวนี้ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะคือวัตถุ วัตถุที่มีประจุลบ ที่มีประจุลบลบไหมเนี่ย ลบกี่ตัวเนี่ย ลบ3ตัวเข้าใกล้ลูกพิษ ที่มีสภาพความเป็นกลางทางไฟฟ้า ทำให้ลูกพิษเบนเข้าหาวัตถุ A เบนไหมเนี่ย ทำการเบนแน่นอน ถ้าใช้วัตถุ B เขาบอกว่าขอใช้วัตถุ B ที่มีจำนวนประจุเท่ากับวัตถุ A จำนวนประจุนะคะ จำนวนประจุเท่ากับวัตถุ A แต่ประจุต่างชนิดกันหมายความว่าเขาต้องการวัตถุ B boy เป็นประจุอะไร ประจุบวกแล้วเท่ากันด้วยนะบวกกี่อัน บวก3อันมาวางแทนวัตถุ A เขาถามว่าลูกพิษจะเบนในลักษณะใด เพื่อนบอกลักษณะเดียวกันทำไมถึงลักษณะเดียวกัน
ลูกพิษเป็นกลาง
ถูกต้องค่ะคำตอบนี้เลย ลูกพิษเป็นกลางกลางจะมีทั้งบวกและมีทั้งลบแล้วไอ้วัตถุที่มีประจุดูดได้ไหม ได้อ่ะอย่างนั้นขยายความให้นิดนึง หมายความว่าไอ้การเบนตรงนี้ซีกข้างนอกซีกทางขวา ของ ลูกพิษต้องเป็นประจุอะไร ประจุบวกซีกทางซ้ายของลูกพิษจะเป็นประจุอะไร ลบของกรณีในโจทย์ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เปลี่ยน ด้านขวาของลูกพิษเป็นประจุอะไร ลบด้านซ้ายของลูกพิษเป็นประจุอะไร บวกเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเปลี่ยนวัตถุ แต่ลูกพิษเป็นอะไร เป็นกลางเหมือนเขามาทดสอบว่าเฮ้ยวัตถุนี้มีประจุไหมถ้ามีประจุฉันก็ทำการเบนแค่นั้นเอง นะคะเหมือนกับในทฤษฎีที่เราเรียนกัน เหมือนกับในทฤษฎีที่เราเรียนกัน ถัดไปต่อค่ะ ขอค่ะข้อที่4ไม่มีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือในส่วนของอะไรในส่วนของ ธรรมชาติ ของ ไฟฟ้าสถิตนะคะธรรมชาติของไฟฟ้าสถิต